การมวยตัวช่วย โอเคครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับ
วันนี้เจอกันนครหลวงนะฮะไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนเจอเขาอย่างเช้านี้
ยังไม่เจอครับ
ไม่เจอเคยเห็นตัวเป็นๆก็ไม่เขาสูงเขายาวกว่าหรือเตี้ยกว่า
เคยเห็นแล้วครับ
แต่ดูในคลิปแล้วคิดว่าเราน่าจะได้เปรียบอะไรก็มั้งไหม
ครับ
น่าจะได้ยาวๆหน่อยไหม
ครับน่าจะได้
เราสูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักปล่อยๆอายุ
64ครับ 16ครับ
16ใช่ไหมเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่เด่นเพชรสีทองครับ
โอ้ยครูปั๊มครูซ้อมก็เพียบมาเลยปั๊มมาใครหลักๆ
ป้อมกับพวกสายมงคลพวกพี่หายครับ
กี่วัน
ซ้อมนานครับ 2-3 ที
132นี่เคยชกยัง
ไม่เคยครับ
เหมือนกับปล่อยมาชกนะเพราะเวทจริงๆไม่น่าจะถึงอะเวทจริงๆของเราเท่าไหร่เราเท่าไหร่
ครับผม 129
อ๋อนี่ปล่อยขยับขึ้นมาหน่อย
128
คู่ต่อสู้มีอะไรน่ากลัวไหมเราดูคลิปอะ
ไม่ครับ
ของเรานี่ประเภทเอาอะไรไปสู้เขา
แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายเรานะเราลูกหลานจังหวัดไหนนะ
ผมอยู่บนราชธานีครับ
ผลงานที่เป็นไงผลงานหลังๆเป็นไงมั่งเป็นผลงานเรา
ชนะน็อกยก4พี่ชูเพชรครับ
แล้วก็
แล้วก็ชนะน็อกหนองคาย
อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็แพ้คมเพชร
ก็ประมาณ126 127ประมาณนี้นะเอาฝากคนจากจังหวัดที่บ้านไหนวันนี้
ครับฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานชาวอุบลด้วยนะครับเต็มที่นะ
โอเคขอบคุณครับนี่ผู้ชกเที่ยว ผู้เปิดหัวครับช่อง3วันนี้เที่ยง15เอาสวัสดีน้องชายแนะนำตัวทางบ้านเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนครหลวงสวนหารปีกไม้ครับ
เคยเจอเด่นพยัคฆ์ไหม
ยังครับ
แต่เรานี่ไม่ได้ซ้อมอยู่สวนหลวงนะสวนทหารไหมหรือว่าซ้อมที่บ้าน
ซ้อมที่มหาลัยครับ
มหาลัยที่
ที่ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิคู่ความคู่ซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็มีเยอะครับ
แล้ว
พวกพันศักดิ์วรทวี
อ๋อแล้วมีครูดูแลหรือว่ายังไงไหม
ก็มีครูดูแล
นั้นร่างกายไม่มีบกพร่องนะ
ครับ
วันนี้132เหยียบแต่ชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็ดีครับ132.4
ผ่านฉลุยคู่ต่อสู้นี่รู้สึกว่าจะสูงกว่าหน่อยไหม
ครับ สูงกว่าครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ ไม่มีนะครับ
เราเอางัดอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ตามเกมครับเรื่อยๆครับ
ตามเกมนะกลางวันนี่เคยชกบ่อยไหม
ก็เคยชก
ว่าอยู่ปกติเวทที่เราชอบเท่าไหร่เวทหลักๆของเรา
บ้าง ก็ได้ครับพอดี 132ครับ
132นี่เหรอโอเวทเราดิเขาไม่เคยชก132นะ
ครับ
โอเวทที่เราเคยชกมาแล้วกี่ไฟ
ใช่ครับไฟหนึ่งครับ
ไฟหนึ่งก็ชินไหม
ก็ชินครับ
ได้อยู่นะเอาแล้วน้ำหนักปล่อยๆอีกทีนึง
ก็63 64
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างของเรา3ไฟบอกทางบ้านหน่อย
ไฟ ท้ายแพ้เพชรเสตูที่ราชดำเนินครับแล้วก็ชนะ
แต่ก่อนนั้น
มานะชัยที่ กองทัพอากาศครับแล้วก็แพ้ยอดดวงใจที่เด็ด99ที่สารคาม
แล้ว แพ้ 2ชนะ1ล่าสุดพิกัดเท่าไหร่
134ครับไปแทน
ออกไปแทนเขาวันนี้ไม่แทนมวยในรายการผู้เปิดหัวช่อง3ด้วยเอาลูกหลานจังหวัด
ก็โคราชครับ
เอาฝากคนโคราชเลยวันนี้เชียร์กันหน่อยวันนี้ไม่ได้แล้ว
ก็ฝากคนโคราชช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจเลยครับ ครับเต็มที่
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ